เราเล่น Facebook ไป เราเล่นไปตามกระแส เราไม่ได้มีความหมายอ่ะไม่ได้มีความหมายที่จะบันทึกเรื่องราวบันทึกความทรงจำบันทึ
เอาไข่หรือว่าเส้น
กความคิดบันทึกวิสัยทัศน์บันทึ
เอา เต้าหู้
กอะไรอ่ะบันทึกเหตุการณ์ปัจจุบันเพื
เลือดปะ เลือด่
อไปดูในอนาคต
เส้นอีกปะ อิ่มแล้วเหรอ
เราเล่น
อิ่มแล้ว
Facebook ไปตามกระแสไป
หมูไหมหมู
ส่องคนนู้นมั่งส่องคนนี้มั่ง ไปแชร์ความคิดของคนนู้นมั่งแชร์ความคิดของคนนี้มั่ง ไปดูเขาขายของขายนู้นขายนี้มั่งแต่บันทึกนี้จะเป็นบันทึกที่เราจะเก็บไว้ชมว่า เหตุการณ์วันนี้ เรามาทำอะไรเราหน้าตาเป็นยังไง เรากินอะไร สังคมสิ่งแวดล้อมในวันนี้เป็นยังไงเพื่อภายภาคหน้าอีกประมาณ10 ปี 20 ปีเราก็จะได้กลับมาดู เราไม่เอาความคิดของคนอื่นมาคิดเมื่อก่อนคิดว่าเอ้ยเรามากินแบบนี้เรามาเที่ยวแบบนี้เรามาโชว์แบบนี้เราโชว์หรือเปล่าเราสร้างภาพหรือเปล่าเราอวดหรือเปล่า จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นการอวดเรา เมื่อก่อนคิดเหมือนกันคิดว่าเราอวดคิดว่ากลัวเขาจะหาว่าเราอวด
ทำไมปู่ไม่ใส่แมสอ่ะ
คุ
กลัว
ย
กลัวเขาจะคิดว่าเรา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทำไมปู่ไม่ใส่แมส
โชว์ กลัวคิดว่าเขา
กำลังคุยไลฟ์สดไปเลยไม่ใส่ค่ะ
จะคิดกับเราอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลย
กำลังกินข้าว
ไม่บันทึกเรื่องราวของตัวเองที่จริงแล้วทั้งที่แบบที่เคยกล่าวว่ามันเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด
เดี๋ยวหายวาง
ในการที่จะบันทึกเรื่องราว
ไปกินข้าวดิ
บันทึกเหตุการณ์บันทึกความทรงจำบันทึกความคิด
สั่งข้าวมาทำไมไม่กินอ่ะ
บันทึกเหตุการณ์บันทึ
ไปแล้วท่านผู้ชม
กอะไรนะบันทึกเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆ
ข้าวผัดกุ้งใครสั่งมา
แล้ววันนี้เราก็
หนูสั่งมา
ใส่กล่องไปกินบ้าน
อะไรเราก็ reset ระบบใหม่
หนูไปดิ
น้องก็ reset ระบบใหม่ เมื่อก่อนเราเล่น Facebook เราเล่น Facebook ตั้งแต่มันมี Facebook นั่นแหละ เราเข้าสู่วงการโซเชียลมาก็นานเหมือนกันแต่ว่า ก็นั่นแหละเราเล่นไปตามกระแสเราไม่ได้คิดว่าจะบันทึกเรื่องราวไว้เตือนตัวเองไว้สอนตัวเองไว้ให้ตัวเองได้ดู เล่นเล่นไปอะไรอะ คือเล่นไปตามนั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้เราค้นพบ วิธีการใหม่ที่จะ เริ่มต้นใหม่จะ อะไรนะ ปรับเปลี่ยน อะไรใหม่ๆแล้วก็ ยกเลิกเฟซเก่า คือ เพื่อเปลี่ยนพลังงานเพื่อเปลี่ยนความคิดเพื่อเปลี่ยนความรู้สึกเพื่อที่จะดึงตัวเองให้มีความสุขต่อไปเนี่ยเราจะไม่ไปยึดติดกับอดีตแล้วเราจะเริ่ม
กินผักดีกว่า
reset ตัวเองใหม่เริ่มเปลี่ยนระบบทั้งชีวิตใหม่แล้วก็ระบบทุกอย่างใหม่ ก็วันนี้เราก็เริ่มนานได้สักพักแล้ว
ร้อน กลับมาเป็นตัวของตัวเองค่ะ
กลับมาเป็นตัวของตัวเองเราไม่ไปเกาะกระแสของใคร คือบันทึกเรื่องราวของเราไว้ชม แล้วก็ ขอบคุณที่ มีโอกาสดีๆที่ได้มีผู้ชมที่ได้เข้ามาชมไลฟ์กับเราได้มาชมบันทึกร่วมกับเรา แล้วก็ ร่วมบันทึกร่วมมีประวัติศาสตร์ร่วมกับเรา จะคอมเมนต์ก็ได้จะติดตามก็ได้จะไม่กดไลค์อะไรก็ได้ อันนี้เราไม่ว่ากันเพราะว่า เราบันทึกเพื่อเป็นบันทึกของเรา ถ้าชอบก็ชมก็ติดตามถ้าไม่ชอบก็นั่นแหละ ถ้าไม่ชอบก็ชมอยู่นะ
<laughs> ไม่ชอบก็เข้ามาชมได้
ถ้าไม่ชอบก็มา